มาตามกันต่อครับทุกท่านประเด็นดราม่าดิไอคอนนะครับตั้งแต่เกิดคดีดิไอคอนขึ้นมาเนี่ยนะครับผมหลายคนก็ทะเลาะกัน นะครับพี่น้องประชาชนก็ไปคอมเมนต์ทะเลาะกันก็มีนะครับเยอะแยะมากมายแต่เราเน้นไปที่คนดังครับเหมือนเดิมครับผม ประเด็นดราม่าระหว่างพี่หนุ่มกรรชัย แล้วก็ ทาง พระอาจารย์วอหรือท่านวอนี่แหละนะครับผมเรียกท่านวอแล้วกันเรียกง่ายๆ นะครับ ก็มีประเด็นหลังจากที่ท่านวอเนี่ยได้มีการออกมา พูดนะครับผม ไม่ใช่มาพูดสิเขียนโพสต์ ออกมาเขียนโพสต์นะครับผม ปรากฏว่าก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็หลักๆก็คือทัวร์ลงครับทุกท่านคุณแพรรี่ไพรวัลย์นะครับออกมาปกป้องหนุ่มกรรชัย นะเดี๋ยวก่อนที่จะมาฟังคุณแพรรี่พูดนะไปที่พี่หนุ่มกรรชัยก่อน ก็ไม่ต้องเอาเสียงมาหรอกขี้เกียจไปหานะครับแต่ว่าผมได้ฟังในข่าวแล้วนะครับพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยนะพูดผ่านเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ บอกว่า จะไม่ฟ้อง นะครับจะไม่ฟ้องแต่จริงๆอ่ะกฎหมายเขาก็ไม่ได้กำหนดไว้นะครับว่าห้ามฟ้องพระ นะอันนี้พี่หนุ่มเป็นคนพูดนะฮะ ก็คือฟ้องได้ นะแต่พี่หนุ่มตัดสินใจที่จะไม่ฟ้อง ท่านวอจริงๆแล้วท่านวอพูดเขียนโพสต์ออกมาเนี่ยก็คือเข้าข่ายหมิ่นประมาทอยู่แล้วว่าอย่างนั้น นะแต่พี่หนุ่มบอกว่าใส่บาตรแล้วกัน ในฐานะที่เคยไปเป็น จะบอกว่าเคยไปเป็นก็ไม่ใช่เคยไปบวชแล้วกันเคยไปบวช นะครับตอนนั้นน่ะท่านวอก็เป็นพระพี่เลี้ยงให้ตอนที่อยู่เชียงใหม่เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว ภาพนี้ก็มีคนเอามาแชร์บนโลกโซเชียลแล้วแหละนะครับผมภาพที่พี่หนุ่มบวช นะครับ เมื่อ10 ปีที่แล้ว ถ้าใครอยากเห็นภาพก็เข้าไปดูในเน็ตใน Google ได้เดี๋ยวเจอ นะ <coughs> ทุกท่านคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ ทีนี้นะครับทาง พี่หนุ่มนี่ไม่ฟ้องละนะครับผมใส่บาตรน่าจะใส่บาตรครั้งเดียวนะครับ ถ้าที่ผมแบบวิเคราะห์นะฟังดูนะครับว่า ไม่ฟ้องแค่ครั้งนี้แหละแต่ถ้าเกิดว่ามีครั้งต่อไปไม่แน่ผมว่า เพราะว่าเหมือนกับว่าทดแทนบุญคุณหรือว่า ด้วยความ เคารพ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ให้ครั้งเดียวเหมือนกับว่าให้มันเจ้าๆกันไปกับตอนที่แบบไปบวชแล้วแบบเป็นพระพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ให้กับพี่หนุ่มตอนนั้น นะครับ แต่ดูแล้วทาง ท่านวอเนี่ยก็แบบไม่ได้เชิงว่าจะทวงบุญคุณอะไรหรอกนะเท่าที่ผมดูแล้วแต่ว่าพยายามเล่าถึงว่าก็เคยเห็นกันอยู่เคยอยู่ด้วยกันในช่วงนั้นก็คงจะเห็นว่า พระอาจารย์เนี่ยนะครับสู้ชีวิตแค่ไหนอันโน้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็สาธยายไปกลับมาที่คุณแพรรี่ไพวันครับทุกท่าน ออกมาปกป้องแบบชัดเจน แล้วก็มีการสอนมวย <laughs> นะครับให้กับทางท่านวอด้วยอ่ะไปฟังเสียงคุณแพรรี่ไพวันครับว่า อะไรยังไงนะครับผม
พูดมาเถอะมันคือการเล่นสมบัติสำนวนมันไม่ใช่การพูดฉันสิทธิ์หรอกคำพูดที่พูดออกมามันก็กระทบกระทั่งหลายคำแล้วก็เป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงก็ไม่พอใจพี่หนุ่มก็พูดมาตรงๆเลยไม่ว่าไม่พอใจไม่ต้องมาพูดว่าเป็นการพูดฉันสิทธิ์หรอกถ้าจะพูดฉันสิทธิ์แล้วทำไมไม่พูดกันไปส่วนตัวกันล่ะก็เป็นสิทธิ์อาจารย์อันนี้เอามาโพสต์เพจอาจารย์วอก็คนตาม6
ใช่
ล้านกว่านี่เอามาให้คน6 ล้าน
อ๋อ 6 ล้านกว่าเลยนะครับคือก็อย่างอันนี้ผมก็เห็นด้วยกับคุณแพรรี่ไพวันนะครับว่าถ้าหากว่าท่านวอเนี่ยจะพูดฉันสิทธิ์ จะสอนหรือจะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็โทรคุยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะครับในเรื่องของ สิทธิ์กับอาจารย์ว่าอย่างนั้นอันนี้ก็คือแต่โพสต์ออกไปเป็นสาธารณะเนี่ยเอาคืนไม่ได้นะครับต่อให้ลบแล้วมันก็ยังไงครับทุกท่าน ความสำเร็จมันก็สำเร็จไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ล้านกว่าอ่านแล้วมาบอกว่าเป็นฉันสิทธิ์ก็พูดไปตรงๆว่าตอบกลับเขาก็ใช้ข้อความที่มันพระไม่ควรจะใช้หลายคำฆาตกรต่อเนื่องอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไง
อุ้ย
ตัวเองก็เคยใช้คำที่ไม่เหมาะสมมาเยอะแล้วนะฆ่าเวลาบาปไม่น้อยกว่าฆ่าคนอะไรนั่นน่ะท่านวอก็ไม่สำเนียกตัวเองเหมือนกันนั่นแหละหลายคำที่ตัวเองพูด
ใช่
อุ้ย
นั่นน่ะ
แรงเหมือนกันนะเนี่ย
ควรสำเนียกบ้างตักน้ำใส่บาตรชะโงกดูหน้าตัวเองบ้างแล้วเคสเนี้ยท่านก็ควรจะออกมายอมรับให้มันอย่างตรงไปตรงมาการที่ท่านนะจะไปรับนิมนต์นะมันไม่ผิดหรอกดิฉันเห็นด้วยนะไปรับนิมนต์ไปถือตาลปัตรดิฉันไม่ว่าหรอกแต่สิ่งที่ท่านทำแล้วมันน่ารังเกียจคือท่านไปเที่ยวพูด
อุ้ย ไปรับกิจนิมนต์เลย
อุดหนุนบริษัทแบบเนี้ยที่มันเป็นการชักชวนมีคนไปลงทุนแบบเนี้ยท่านวอท่านไม่ได้ฉลาดทุกเรื่องไปบอกไปว่า
เดี๋ยวอันนี้ถ้าเกิดว่าไปพูดสนับสนุนเพราะว่าตอนนั้นคิดว่าเขาเป็นคนดีหรือ คิดว่าเขาประสบผลสำเร็จ นะครับก็พูดเป็นแนวทางอะไรเงี้ยได้ไหมตอนนั้นเพราะตอนนั้นก็ยังไม่ถูกหมายจับนี่ถูกไหมครับ อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างท่านวอนะแต่ว่ามองในมุมนี้ได้ไหม นะครับ
ไปว่าคนเนาะเวลาโง่เวลาจนมีเหตุผลนู่นนี่นั่นที่จะจนแต่เวลาจะขยัน ไม่มีเหตุผลที่จะขยันไม่ยอมมาเข้าสัมมนา สรุปก็คือคนที่ฉลาดต่างหากที่ไม่ไปสัมมนากับอีบริษัทนั่นแล้วมันไม่โดนโกงเงินนั่นน่ะคำถามคือท่านไปบอกว่าคนนู้นคนนี้เขาพาท่านออกจากวัดอ่ะถ้าคนพวกนั้นไม่ใช่ดาราไม่มีเงินมีทองทุกคนสามารถไปดึงมือคนอย่างว.วชิรเมธีออกมาฉันข้าวที่บ้านได้ไหมถ้ามันไม่ใช่คนมีชื่อเสียงไม่ใช่ดาราเซเลบเจ้าของบริษัทที่มันสามารถถวายทุนได้เป็นล้านๆน่ะ
ไม่มา
ท่านเทศได้ดิฉันก็เทศได้เหมือนกันนั่นแหละดิฉันจะได้เทศโปรดพระบ้างว่ามองความจริงบ้างเถอะ
โอ้ย ถ้าพูดมาประเด็นนี้ผมนึกถึงเรื่องหนึ่งผมขอพูดนะ ขอพูดตรงๆนะทุกท่านเมื่อก่อนตอนที่ พี่สมปองนะตอนนั้นเป็นพระนะครับดังๆนะเป็นนักเทศอะไรเงี้ยไปเทศตรงนั้นตรงนี้ ผมก็อยากเข้าไปกราบแล้วก็ไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ทุกท่านรู้ไหมครับว่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง ดังมากในตอนนั้นแหละนะครับผมก็โทรไปเขาก็มีตอนนั้น ของพี่สมปองเขาก็มีเลขาเนาะเรียกว่าเลขาแล้วกันตอนนั้นเลขาเป็นคนรับ นะครับ เขาก็บอกว่า คิวเยอะคิวเต็ม นะครับ แล้วก็ คือมันหลายอย่างนะผมไม่อยากพูดเอาเป็นว่าคือแบบตอนนั้นอะนะตอนที่คนมันดังมันก็ คือจะบอกว่ายังไงดีอ่ะมันก็อย่างนั้นแหละนะครับผมเข้าถึงยาก นะครับถ้าเราแบบไม่มีแบบใส่ซองอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบนิมนต์แบบเป็นจิตจาลักษณะอย่างเงี้ย เราก็คงจะไม่ได้คิวหรือไม่ได้เข้าพบ นะแม้แต่ว่าเราไปพบที่พระไปไม่ใช่ไปพบที่วัดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อีกเขาก็บอกว่า คิวเต็มไม่ว่าง เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเป็นคนดังหรือดาราเหมือนกับที่ คุณแพรรี่ไพวันพูดอย่างเงี้ย นะครับ แล้วเราโอ้ได้รับซองตัวอีกเท่าไหร่นะ1 ล้านบาทเนี่ยนะครับนี่ อย่างเงี้ยนะครับผม แล้วจะปฏิเสธไหม นี่ยกตัวอย่างอันนี้ผมไม่ได้ว่า คุณสมปองนะแต่ว่าพูดให้ฟังว่าตอนนั้นผม ก็เคยอยากจะไปพบอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เจอครับเพราะว่าเขาไม่ให้ไป <laughs> ก็บอกว่าคิวไม่ว่าง <laughs> นะครับ วันนั้นก็ไม่ว่างวันนี้ก็ไม่ว่างถามวันไหนก็ไม่ว่างเลยนะครับก็เลยไม่ได้เจอครับตอนนั้นนะ อันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับมันก็มีประเด็นเฮ้ยแต่ว่า คุณสมปองเนี่ยเขาก็ เงียบหายไปเลยนะไม่ค่อยเด่นไม่ค่อยดังไม่ค่อยอะไรแล้วเพราะว่ามันมีเรื่องของที่ลงที่ดินนะตอนนั้นใช่ไหมครับเป็นข่าวอยู่ นะครับที่ดินอะไรนะตอนนั้นนะก็มีเรื่องแบบก็มีแผลพูดได้ง่ายนะครับแล้วก็หายเงียบไปจากวงการเลยตอนเนี้ย คือไม่ค่อยเห็นออกสื่อไม่ค่อยเห็นออกอะไรแล้วนะครับก็เงียบไปเลย นะอันนี้มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับทุกท่านก็ไม่ได้อะไรนะครับ
ครั้งนี้ท่านพลาดท่านไม่ต้องแก้ตัวอะไรเลยท่านบอกว่าท่านอ่านประวัติของบอสคนนั้นน่ะไป support เขาบอกว่าไปอ่านประวัติเขามาแล้วเขาเป็นคนสู้ชีวิตล้มลุกคลุกคลานมันคือการที่เราไปรับรองอ่ะเนี่ยคนคนนี้เอาแบบอย่างได้อะไรได้เงอเหมือนเราไปการันตีคุณสมบัติของเขาซึ่งอาจารย์วออาจจะไม่รู้จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ท่านต้องยอมรับว่าต้องยอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่าอาตมามองคนผิดจริงๆแล้วก็อาตมาก็ขอโทษในบางส่วนแค่นั้นพอจบไม่เสียหายหรอกเป็นพระก็ผิดพลาดได้เป็นพระก็รู้เท่าไม่ถึงการได้ไม่งั้นเขาจะบอกเลยว่าสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
เออ ใช่ นี่นะครับผม นะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห ก็ นะก็พูดยากตอนนี้ก็ถูกเห็นว่าโดนรวบรวมผู้เสียหายไปแจ้งความ ท่านวอซะแล้วนะครับผมนำโดย จารย์เดย์นะครับผมเห็นว่าจะมีพี่อ้อด้วยนี่นะครับแต่พี่อ้อแกไม่ว่างแกก็เลยไม่ได้ไปเห็นแกพูดเมื่อวานแล้วแกเล่าให้ฟัง นะครับโอเคทุกท่านก็ติดตามกันยาวๆครับผมสำหรับประเด็นนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบสวัสดีครับ